เด็กกำพร้าไร้บ้านตัดสินใจมาสมัครเป็นแม่บ้านในคฤหาสน์หลังใหญ่ แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือที่นี่คือบ้านของคุณย่าแท้ๆของเธอ ความลับเก่าแก่และอดีตที่ถูกซ่อนเอาไว้นานกำลังรอให้เธอค้นพบ คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าบ้านหลังนี้มีความลับที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เด็กกำพร้าตัวเล็กยืนอยู่หน้าประตูคฤหาสน์ใหญ่ สายลมพัดเอาใบไม้แห้งกระทบพื้นไม้ดังกรอบแกรบ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะกระโดดออกจากอก เธอกดกริ่งมือสั่นเล็กน้อย ประตูเปิดช้าๆเผยให้เห็นโถงกว้างใหญ่ กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นไม้เก่าอบอวลอยู่ในอากาศ เสียงก้าวเท้าเอียดอาดทำให้เธอสะดุ้ง หญิงชราคนหนึ่งยืนอยู่ปลายโถงสายตาเย็นเยือก เด็กกำพร้าเกรงใจโค้งเล็กน้อย และพูดเสียงเบา หนูมาสมัครเป็นแม่บ้านค่ะ หญิงชราพยักหน้าทำให้หัวใจของเด็กเริ่มเต้นแรงยิ่งขึ้น เธอเดินผ่านโถงพื้นไม้ดังเอียดทุกก้าว สายตาเด็กจับภาพกรอบรูปเก่าเรียงรายตามผนัง ภาพใบหน้าคนที่คุ้นเคยทำให้หัวใจเธอสั่น มือเธอเย็นชาราวกับจับน้ำแข็ง ความสงสัยค่อยๆกลายเป็นความกลัว หญิงชราหันมามองลึกเข้าตาเด็ก สายตานั้นแผดเผาเหมือนต้องการจะบอกบางอย่าง เสียงหัวใจเด็กเหมือนจะหยุดเต้น เธอรู้สึกว่าคฤหาสน์นี้เต็มไปด้วยความลับ ประตูบานหนึ่งเปิดช้าๆเผยให้เห็นห้องที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เสียงฝีเท้าเล็กๆของเด็กสะท้อนกับผนัง กลิ่นเก่าของผ้าห่มและหนังสือทำให้เธอคล้ายจำอะไรได้ แล้วสายตาของเด็กหยุดอยู่ที่ภาพใบหน้าหนึ่ง เธอพยายามกลั้นลมหายใจ มือสั่นจนแทบวางถ้วยชากระแทกพื้น เสียงหญิงชราเรียบๆแต่หนักแน่นดังขึ้น หนูคือลูกหลานของฉัน ความตกใจจับจิตใจเด็ก เธอแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง สายลมพัดแรงขึ้นใบไม้กระทบหน้าต่างดังสนั่น เด็กค่อยๆก้าวถอยหลัง หัวใจเหมือนถูกบีบรัด เธอมองหญิงชราด้วยความหวาดหวั่นและไม่เข้าใจ ความเงียบในคฤหาสน์กลับทำให้เธอรู้สึกหนาวเหน็บถึงกระดูก เด็กกำพร้าหยุดนิ่งตรงกลางโถง ดวงตาเบิกกว้างไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่ได้ยิน เสียงหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก ลมหายใจสั้นกระชั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในฝันร้าย หญิงชราก้าวช้าๆมาทางเธอ ทุกก้าวเสียงรองเท้าแตะกับพื้นไม้ดังสะท้อน มือเหี่ยวย่นยื่นมาหาเด็ก แสงไฟสลัวสะท้อนบนผิวหนังที่เต็มไปด้วยรอยย่น ราวกับบอกเล่าความทรงจำที่ซ่อนอยู่ เด็กกำพร้ายกมือขึ้นเกาะชายเสื้อ หัวใจยังคงเต้นแรง กลิ่นน้ำหอมเก่าผสมกลิ่นไม้และฝุ่นทำให้ความทรงจำเก่าค่อยๆทะลุใจ ภาพใบหน้าแม่ที่เธอเคยเห็นในความฝันซ้อนกับหญิงชรานี้ หญิงชราพูดช้าๆแต่ชัดเจน หนูชื่ออะไร เด็กตอบเสียงสั่นหนูชื่อมินตรา หญิงชราเงียบไปชั่วครู่ แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาอย่างเงียบๆเด็กกำพร้าสะดุ้ง ไม่เข้าใจว่าทำไมหญิงชราถึงร้องไห้ ความสับสนปนกลัวทำให้เธอก้าวถอยหลัง สายตาหญิงชราจับภาพของเด็กอย่างทะลุปรุโปร่ง เหมือนมองลึกเข้าไปในอดีตและอนาคตของเธอ มินตรารู้สึกถึงความเงียบที่หนาวเหน็บ ทุกเสียงในคฤหาสน์เหมือนถูกกลืนหาย เพดานสูงทำให้เธอรู้สึกเล็กลง และโถงกว้างเหมือนขยายออกไปจนไร้ขอบเขต หญิงชราพูดต่อด้วยเสียงสั่นหนูคือลูกหลานแท้ๆของฉันฉันรอหนูมานาน คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจเด็ก เธอแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ทุกความสงสัยและความกลัวปะปนกับความตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก มินตรายืนตัวแข็ง กลิ่นไม้เก่าฝุ่นละอองและกลิ่นน้ำหอมทำให้หัวใจเต้นรัว สายตาหญิงชราจับเธออย่างแน่นหนา เหมือนพยายามบอกบางอย่างที่สำคัญมาก แต่เธอยังไม่เข้าใจทั้งหมด ประตูอีกบานเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นบรรยากาศในห้องเก่า เต็มไปด้วยของสะสมและหนังสือเก่า แสงไฟสลัวสะท้อนภาพเก่าๆของครอบครัว เด็กเริ่มจำได้บางส่วน รอยยิ้มและเสียงหัวเราะเก่าๆผุดขึ้นในความทรงจำมินตรารู้สึกถึงความอบอุ่นและความกลัวผสมกัน เหมือนตกอยู่ในโลกที่เธอไม่เคยคาดคิด ความจริงที่เพิ่งค้นพบทำให้หัวใจแทบระเบิด เธอไม่รู้ว่าจะยืนอยู่ตรงนี้ต่อไปหรือวิ่งหนีออกไป หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ มือจับมือเด็กอย่างแน่น เสียงหญิงชราเบาแต่หนักแน่นหนูอยู่ตรงนี้ปลอดภัยแล้ว แต่ความรู้สึกของเด็กกลับเต็มไปด้วยความระแวง สายตาที่เธอไม่เคยเห็นทำให้รู้สึกทั้งอบอุ่นและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ทุกอย่างในคฤหาสน์เหมือนเฝ้ามองเธอ เสียงลมเสียงไม้เสียงหัวใจของเธอเอง ทุกสิ่งพร้อมที่จะเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ แต่ยังคงมีความลึกลับอีกมากที่มินตรายังไม่เข้าใจ และทุกย่างก้าวของเธอในบ้านหลังนี้ ทุกย่างก้าวของมินตราในคฤหาสน์เต็มไปด้วยความเงียบและความไม่แน่นอน พื้นไม้ดังเอียดทุกครั้งที่เธอก้าว กลิ่นไม้เก่าและฝุ่นผสมกับกลิ่นน้ำหอมของหญิงชรา ทำให้หัวใจเต้นรัวและสติสัมปชัญญะเริ่มสับสน หญิงชราหันไปเปิดตู้เก่า ฝุ่นลอยฟุ้งขึ้นในแสงสลัว มือเหี่ยวย่นหยิบกรอบรูปหนึ่งออกมา เป็นภาพเด็กผู้หญิงตัวเล็กกับหญิงชราที่ดูคุ้นเคยมาก มินตราจ้องไปที่ภาพหัวใจเหมือนหยุดเต้น หนูนี่คือหนูเมื่อตอนเด็ก เสียงหญิงชราแผ่วเบาแต่ทรงพลัง มินตราเบิกตากว้าง ความทรงจำที่ฝังอยู่ในใจผุดขึ้นมาอย่างช้าๆภาพใบหน้าของแม่ที่เธอจำได้กลับชัดเจน แต่ความจริงทำให้เธอรู้สึกทั้งหวาดกลัวและอบอุ่น หญิงชราวางกรอบรูปลง แล้วจับมือมินตราแน่นขึ้น หนูถูกทอดทิ้งแต่ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ตีหัวใจเด็ก มินตราอยากพูดแต่เสียงเธอหายไปในลม เพดานสูงทำให้ทุกเสียงกระทบสะท้อน โถงกว้างเหมือนขยายออกไปไม่มีที่สิ้นสุด มินตรารู้สึกถึงความเย็นของพื้นไม้ผ่านฝ่าเท้า ลมพัดเข้ามาจากหน้าต่างทำให้ผมปลิว แสงไฟสลัวสะท้อนบนใบหน้าของหญิงชรา ทำให้ภาพนั้นชัดเจนและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน หญิงชราพูดต่อด้วยเสียงเบาแต่หนักแน่น ฉันรอหนูมานานทุกวันทุกคืน มินตราไม่เข้าใจว่าทำไมเธอไม่เคยรู้เรื่องนี้ ความรู้สึกสับสนกลัวและตื่นเต้นผสมกัน ทำให้หัวใจของเธอเหมือนจะระเบิด ประตูอีกบานเปิดช้าๆ เผยให้เห็นห้องที่เต็มไปด้วยของสะสมเก่า ภาพถ่ายหนังสือและของเล่นเก่าๆของเธอเอง ทุกสิ่งเหมือนรอคอยให้เธอกลับมา แต่ความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมดทำให้มินตรารู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันร้าย หญิงชราจับมือเธออีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความรักและความเศร้า หนู นี่คือบ้านของหนูของเรา มินตรารู้สึกถึงความอบอุ่นแต่ก็หนาวเหน็บในเวลาเดียวกัน ทุกเสียงในบ้านเงาทุกกลิ่นทุกแสงทำให้เธอเหมือนถูกล้อมรอบด้วยความลึกลับ มินตราก้าวเข้าไปใกล้หญิงชรา ทุกย่างก้าวเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่าง ความกลัวค่อยๆจางลง แต่ความสงสัยยังคงอยู่ในหัวใจ เธอเริ่มสงสัยแล้วทำไมเธอถึงถูกทอดทิ้ง ทำไมไม่มีใครบอกความจริง หญิงชรานั่งลงบนเก้าอี้โยกเก่า มือยังจับมือมินตราแน่น ฉันจะบอกทุกอย่างแต่ต้องใช้เวลา มินตรานั่งลงตรงข้างๆ สายตาสองคู่สบกัน ความเงียบล้อมรอบแต่ทุกอย่างเหมือนเตรียมพร้อมที่จะเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ และทันใดนั้นเสียงฝีเท้าอีกชุดหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง มินตราหันไปทันที แต่ไม่เห็นใคร เพียงแค่รอยเงาที่ขยับตามผนัง ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ความตื่นเต้นและความกลัวผสมกันอย่างไม่อาจควบคุม เธอรู้สึกว่าคฤหาสน์นี้มีความลับอีกมากที่ยังไม่เปิดเผย รอยเงานั้นค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ แสงไฟสลัวสะท้อนบนผนังทำให้เงานั้นยืดยาวและผิดรูป มินตรารู้สึกถึงลมหายใจตัวเองติดขัด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก หญิงชราจับมือเธอแน่นขึ้น ไม่ต้องกลัวทุกสิ่งจะชัดเจนในไม่ช้า แต่เสียงนั้นก็ยังไม่ทำให้มินตราสบายใจ เพราะความรู้สึกเหมือนมีใครหรือบางสิ่งกำลังสังเกตเธออยู่ เสียงฝีเท้าเอียดอาดดังขึ้นอีกครั้ง มาจากห้องโถงด้านบน มินตราเงยหน้ามองบันไดไม้ ทุกขั้นสั่นไหวเหมือนจะล้ม หัวใจเธอเต้นแรงยิ่งขึ้น เธออยากวิ่งแต่เท้ากลับแข็งทื่อ หญิงชราพยักหน้าเบาๆมันคอยเราอยู่บางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนมานาน คำพูดนั้นทำให้ความสงสัยของมินตราพุ่งสูง เธอพยายามนึกถึงความทรงจำเก่าๆ ใบหน้าแม่ภาพในกรอบรูปทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยง มินตราก้าวตามหญิงชราขึ้นบันได ทุกขั้นเสียงไม้ดังเอียดทำให้เธอสะดุ้ง สายลมพัดแรงจากหน้าต่างด้านบน ผมปลิวไปมาราวกับมีมือวิสเบอร์จับดึง ทุกสิ่งรอบตัวดูผิดปกติและลึกลับ เมื่อมาถึงห้องด้านบน ประตูเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นห้องเก่าเต็มไปด้วยของเล่นเก่าหนังสือและเสื้อผ้าเด็ก แต่กลางห้องมีโต๊ะไม้เก่าที่ปกคลุมด้วยผ้าฝุ่น และหนังสือเล่มใหญ่ที่เหมือนรอคอยมานาน หญิงชราหยุดตรงกลางห้อง จับมือมินตราแน่นขึ้น หนู นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของครอบครัวเรา มินตราก้าวเข้าไปใกล้ สายตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวาดกลัว ขณะนั้นเองเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบห้อง เหมือนเสียงใครบางคนเรียกชื่อเธอ มินตราหยุดนิ่ง ร่างกายสั่นเกร็ง กลิ่นไม้เก่าและฝุ่นเข้าจมูกจนแทบหายใจไม่ออก หญิงชรากวาดมือไปบนโต๊ะ หยิบหนังสือเก่าออกมา เปิดหน้าหนึ่ง ภาพใบหน้าที่มินตรารู้จักปรากฏตรงหน้า แต่รอยยิ้มนั้นกลับมีความเศร้าแฝงอยู่ นี่คือแม่ของหนูและทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มินตรามองภาพนั้นด้วยตาเบิกกว้าง ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมา แต่ละภาพแต่ละรอยยิ้มช่างเหมือนจริงเกินไป หัวใจของเธอสับสน ความอบอุ่นและความกลัวผสมกันจนแทบรับไม่ไหว หญิงชราพูดต่อเสียงเบา หนูถูกทอดทิ้งแต่ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ บ้านหลังนี้เป็นของหนู และความลับทั้งหมดกำลังรอให้หนูเข้าใจ มินตรายืนตัวแข็ง สายตาจ้องไปที่หญิงชรา ลมหายใจสั้นกระชั้น ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง แต่ความจริงยังคงถูกซ่อนอยู่ใต้เงามืด ทันใดนั้นหน้าต่างเปิดแรง ลมพัดพาเอกสารเก่าและฝุ่นลอยว่อน มินตรารู้สึกเหมือนถูกลากเข้าสู่ความลึกลับ หญิงชราหยิบมือเธอแน่นขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความรักและความลับ หนูพร้อมที่จะรู้ความจริงทั้งหมดหรือยัง มินตรากลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงเกินจะควบคุม ทุกอย่างเงียบรอคำตอบ แต่ความลับในบ้านหลังนี้ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด และมินตรารู้สึกว่าชะตากรรมของเธอเพิ่งเริ่มต้น มินตรากลืนน้ำลายฝ่ามือเย็นชื้นไปด้วยเหงื่อ หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองสะท้อนในอก สายตาของหญิงชราจ้องมาที่เธออย่างเจือความเศร้า แต่แฝงไปด้วยความหวังและบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ หญิงชราก้าวไปที่โต๊ะไม้ หยิบกล่องไม้เก่าเล็กๆขึ้นมา ฝุ่นเกาะเต็มกล่องแต่สายตาของมินตราไม่ละจากมัน มือเหี่ยวย่นของหญิงชราสั่นเล็กน้อย ก่อนจะเปิดกล่องออกอย่างระมัดระวัง ภายในเต็มไปด้วยจดหมายเก่าและของใช้เล็กๆ ทุกชิ้นเหมือนรอคอยเธอมากว่าหลายปี มินตราเอื้อมมือไปแตะแต่รู้สึกเหมือนมีแรงดึงบางอย่าง ราวกับว่าสิ่งเหล่านี้มีชีวิตอยู่ และกำลังเรียกเธอ หญิงชราหยิบจดหมายฉบับหนึ่ง นี่คือของแม่ของหนู มินตราใจสั่นเมื่อเห็นลายมือคุ้นเคย แต่ยังเต็มไปด้วยความเศร้าและความทรงจำที่เจ็บปวด ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า มินตรานั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่า หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหยุด ความรู้สึกทั้งกลัวทั้งอยากรู้ทำให้เธอสับสน หญิงชรานั่งลงข้างๆ มือยังคงจับมือมินตราแน่น หนู ฉันเก็บความลับนี้ไว้มานาน เพื่อวันนี้ สายลมพัดเข้ามาจากหน้าต่าง ทำให้แสงไฟสลัวกระพริบ ฝุ่นลอยฟุ้งทำให้บรรยากาศยิ่งลึกลับ เสียงเอียดอาดของพื้นไม้ดังขึ้นทุกครั้งที่มือของหญิงชราสะกิดโต๊ะ มินตราได้ยินเหมือนเสียงเตือนบางอย่าง หญิงชราหยิบจดหมายอีกฉบับหนึ่งออกมา นี่คือจดหมายสุดท้ายที่แม่ของหนูเขียนก่อนจากไป มินตราใจเต้นแรง มือสั่นจนแทบจับจดหมายไม่อยู่ ทุกคำทุกประโยคเหมือนกำลังเรียกชื่อเธอ เมื่อมินตราเปิดจดหมาย กลิ่นกระดาษเก่าผสมกับกลิ่นน้ำหอมบางๆ ทำให้หัวใจเธอปวดแปลบ สายตาเริ่มพร่าเล็กน้อย ทุกคำพูดของแม่เธอเหมือนกำลังเล่าอดีตซ้อนปัจจุบัน หญิงชรานั่งเงียบ มองมินตราอย่างเจือความเศร้า และบางสิ่งที่เธอไม่อาจพูดออกมา ความลึกลับของบ้านหลังนี้กำลังค่อยๆเปิดเผยทีละน้อย แต่เพียงแค่ปลายนิ้วของความจริงก็สามารถทำให้มินตราสั่นสะท้าน ฝีเท้าจากโถงด้านล่างเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง มินตราสะดุ้งหัวใจเต้นแรง หญิงชรายิ้มเบาๆ บางสิ่งบางอย่างรอเราอยู่ด้านล่าง เสียงลมพัดแรงขึ้น ใบไม้กระทบหน้าต่างดังสนั่น ความลึกลับและความจริงรอเธออยู่ และมินตรารู้เธอไม่มีทางหนีมันได้ มินตราหันไปสบตาหญิงชรา ความกลัวและความสงสัยค่อยๆจางลง แทนที่ด้วยความอบอุ่นที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน หัวใจเริ่มสงบลง และเธอรู้สึกว่าตอนนี้เธออยู่ในที่ของตัวเองจริงๆ หญิงชราจับมือมินตราแน่นขึ้นอีกครั้ง หนูไม่ต้องกลัวอีกต่อไป จากนี้บ้านหลังนี้จะเป็นของเราของครอบครัวเรา มินตราเพียงพยักหน้า น้ำตาไหลรินแต่ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เป็นเพราะความสุขและความสงบที่เธอเพิ่งพบ ทั้งคู่ก้าวลงบันไดไปพร้อมกัน โถงกว้างไม่ใช่สถานที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความทรงจำและความรัก แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องเข้ามาผ่านหน้าต่าง ทำให้ฝุ่นละอองลอยเป็นประกายระยิบระยับ มินตรามองรอบบ้าน ทุกมุมทุกภาพทุกของเก่า เหมือนทุกสิ่งกำลังต้อนรับเธอกลับบ้าน หัวใจเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความสงบในที่สุด หญิงชราพาเธอไปที่ห้องเก่า เปิดตู้ให้เห็นเสื้อผ้าและของใช้ต่างๆหนูสามารถอยู่ตรงนี้และเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้ว มินตรายิ้มบางๆหัวใจเต็มไปด้วยความหวัง ในที่สุดเด็กกำพร้าที่เคยสับสนกลัวและเหงา ก็ได้พบบ้านและครอบครัวที่แท้จริง ความลึกลับความลำบากความกลัวทั้งหมดผ่านพ้นไป เหลือไว้เพียงความรักความอบอุ่น และความสงบของหัวใจที่กลับมาพบที่พักพิง มินตรายืนที่ระเบียง มองสวนด้านล่าง แสงอาทิตย์อบอุ่นสาดส่องใบไม้ เธอรู้ จากนี้ไปเธอจะไม่ถูกทอดทิ้งอีกแล้ว และบ้านหลังนี้คือที่ที่เธอเรียกว่าบ้านของฉันจริงๆ